ครับ สวัสดีครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตัวนี้มันมีปัญหานะครับ เครื่องไฟทุกอย่างเช็คแล้วมาปกตินะครับ ทุกตัวนะครับเนาะนะครับ ไฟทุกตัวนะครับเมนเบรกเกอร์ไม่ได้พังนะครับ แต่ว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับ น้ำก็แรงปกตินะครับ เปิดน้ำได้แรงปกตินะครับ น้ำแรงครับ มีการตัด นะครับ มีเสียงนะครับเนาะแต่ว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับสาเหตุหนึ่งนะครับเนาะเนี่ยครับไฟไม่ขึ้นไม่ทำงานเหมือนไฟไม่เข้าครับหนึ่งสาเหตุที่เป็นนะครับเนาะคือตัวนี้เลยครับเนี่ยมันจะมีตุ่ม ปุ่มนะครับเนาะ อยู่ตรงเทอร์โมสแตทนะครับเนาะอันนี้เขาเรียกเทอร์โมสแตทนะครับจะมีปุ่มรีเซ็ตนะครับเนี่ยเราสามารถกดลงนะครับ กดลงที่ปุ่มหัวนะครับแล้วเครื่องดูเครื่องนะครับ มันจะกลับมาทำงานปกติไหมนะครับเดี๋ยวลองเปิดดู ครับผมเดี๋ยวลองเปิดน้ำดูนะครับเครื่องทำงานไหม อ่ะโอเคนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ กลับมาทำงานปกตินะครับ อันนี้คือปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจาก หม้อต้มนะครับ ร้อนเกินนะครับ ร้อนเกินพอมันร้อนเกินแล้วปุ๊บ ตัวเทอร์โมสแตทมันก็ตัดนะครับทำให้เรามีต้องกดปุ่มรีเซ็ตตัวมันเองใหม่ เพื่อให้มันกลับมาทำงาน เพื่อไม่ให้เกิดไฟ มันนั่นเกินนะครับ มันจะได้ไม่พังไม่เสียนะครับทั้งวงจรครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ